ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนนาดีพารวยอีกครั้งนะครับรอบนี้ก็ครับกับสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับรอบนี้ก็ มาตามต่อกันอีกกับลาวพัฒนา เซียนป่าตาลนะครับ มาแล้วครับ ตัวเลขของเซียนป่าตาลส่งเพิ่นส่งมาให้แล้วครับรอบนี้ครับ เซียนป่าตาลเพิ่นติเน้นตัวใดเพิ่นติ การันตีตัวใดนะครับเราก็มาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับ ครับก่อนเราสิไป เบิ่งตัวเลขของเซียนป่าตาลนะครับ เราก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกก่อนนะครับ ครับผลหวยลาวออกเมื่อคืนนี้ครับวันพุธที่สิบเก้า กรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าแปดเจ็ดแปดนะครับ ส่วนเลขท้ายสามตัวกับแปดเจ็ดแปดนะครับ ส่วนเลขล่างกะห้าแปดเด้อครับเด้อพี่น้องคือสิโชคสิหมานอยู่เนาะ สำหรับตัวเลขรอบนี้นะครับ ของเซียนป่าตาลนะครับเพิ่นสิ มาตัวใดเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ครับเบิ่งผลงานของเซียนป่าตาลรอบคืนวันพุธที่สิบเก้าผ่านมานะครับ สำหรับเลข วิ่งรูดของเซียนป่าตาลนะครับหนึ่งกับหกกับกับบ่เข้านะครับ ชุดจับคู่ของเพิ่นก็บ่เข้าเด้อพี่น้องรอบนี้ครับ ครับเพิ่นก็คัดสรรมาให้พี่น้องเฮาอย่างดีล่ะครับ ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับเพิ่นเฮ็ดมาแต่ละเที่ยวแต่ละรอบนะครับเพิ่นก็ ใช้ความพยายามของเพิ่นครับ มันที่เขาสิหลุดมันก็เป็น อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับตัวเลขแต่ละเที่ยวแต่ละรอบเด้อครับเด้อพี่น้อง ครับเฮามา ไปเบิ่งไปชมนำกันครับรอบใหม่ของเซียนป่าตาลครับ รอบวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันศุกร์ ที่สิบ ที่ยี่สิบเอ็ดกค สอง ห้าหกหก ครับ ตามต่อกันอีกครับลาวพัฒนา เซียนป่าตาลครับ เซียนป่าตาล ครับ ครับก็จังค่อยเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อเพราะว่ามันเขียนบ่ถนัดนะครับ บนล่างวิ่งลูดนะครับบนล่างวิ่งลูด บนล่าง วิ่ง ลูด ครับ บนล่างวิ่งลูด สี่กับห้าครับพี่น้อง สี่กับห้าครับของเซียนป่าตาลรอบนี้ ตัวใดสิเด่นตัวใดสินี่เฮาจังค่อยเบิ่งนำกันครับผม จับคู่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ จับคู่ เจ็ดสาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าครับ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้าครับ มีตัวกันพร้อมเด้อครับรอบนี้ของเซียนป่าตาลครับ <coughs> กันนะครับ กัน เจ็ดเจ็ด โอ้ยยุ่งหลายครับพี่น้อง เริ่มคำมายุ่งหลายแล้วครับเจ็ดเจ็ด แปด แปด แล้วก็ สาม ห้าครับ เจ็ดเจ็ดแปดแปดสามห้า ครับเลขวิ่งเด่นของเพิ่นนะครับของรอบนี้ของเซียนป่าตาลนะครับ เบิ่งข้อมูลเพิ่นนะครับเด้อ เบิ่งเลขวิ่งเด่นของเซียนป่าตาลไปนำกันครับ เซียนป่าตาล เด่นที่สี่ด้วยครับเด้อวิ่งเด่น สี่นะครับ ชุดจับคู่ เจ็ดสี่ครับเป็นเด่นเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่แปดสี่ ครับ ก็มีอยู่สองคู่นะครับ ขีดเส้นใต้ไว้นี่เป็นตัวรองนะครับเด้อตัวรอง ครับ ครับก็ให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอเด้อครับบัดนี้ มาแล้วเลขลาวพัฒนาเซียนป่าตาลนะครับ ครับสำหรับวันศุกร์นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับมื้ออื่นเลขออกคือเก่า วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลาวพัฒนาเซียนป่าตาลครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าครับ จับคู่ก็มีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าด้วยครับ เป็นเด่นให้ตัวนี้ครับเจ็ดสี่พรมีสี่เด่นเด่นสี่มากก็มีอยู่เจ็ดสี่นะครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้าครับ เด่นแปดสี่ครับ ตัวกันนะครับเจ็ดเจ็ด แปดแปด สามห้าครับ ครับแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาสุขผู้สุขคนนะครับในรอบ หวยลาวพัฒนามื้ออื่นนะครับ วันศุกร์นะครับ ขอให้ เอฟ ซี เฮาสุขๆมันๆไปนำกันกับลาวพัฒนาเซียนป่าตาลครับ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ